สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายห่อเงินนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้มาป้นยาครับผม นี่ครับ เราใส่กล้วยนะครับผม
มียาอะไรบ้างคะ
มียา ท้องเฟ้อครับท้องอืดครับผมแล้ว
อืมลดกรดใน
เนี่ยลดลดลดกรดครับ
ในลำไส้
ครับ
ต้อง
นี่ครับ
ปากน่ะ ทำไมสะดุดคัก
สะดุดครับตื่นเต้น ตื่นเต้นนะครับผม มาครับผมไปป้นกันครับ
<laughs> สะดุดมากเลยนะควาน
สะดุดครับตื่นเต้นมากครับเขินทั้งเขินทั้งสะดุดครับเขินเลย โอ้ยนี่ครับโคนปากเลยครับ
เราก็จะเคี้ยวดูนะคะว่าในกล้วยมีอะไรบ้าง
บนบน
ป้อนเหมือนเด็กน้อยเลยนะคะ ถ้าไม่ป้อนเขาก็จะคายยาออกนะคะ ควานเขาก็จะป้อนทีละ ลูกทีละลูกค่ะ เพราะว่าใส่ยาไว้ข้างในกล้วยค่ะ อาการเป็นยังไงบ้างคะควานตอนนี้
เริ่มดีขึ้นเลยครับผม
อืม แต่ขี้ยังออกน้ำอยู่เนาะ
แต่ว่า มูลเขายังออกน้ำครับ
อืม ไม่เป็นอะ
น้ำยังออก จุ๊ๆเลยครับผม
ไม่เป็นอะไรมากเนาะ ก็ยังช่วย
เป็นอะไรครับ เฮ้ยดีแล้วครับ พอแล้ว
อามาอามา
ดีขึ้นแล้วครับ
ร้องกินได้ตามปกติแล้วเนาะ
ครับปกติปกติครับ
<laughs> เมื่อวานให้หมอมาดูแล้วนะคะ หมอบอกว่าดีนะคะที่บอกเร็ว
ถ้าไว้ช้ากว่านี้ก็
ถ้าบอกช้า เหมือนกับช้างเชือกตัวเมียนั่นแหละค่ะ เขาให้กินแตงโมเยอะหมอบอก
อามา ภาษาด้วยจักรยานหน่อยหน่อย ไม่เอา ให้ลูกกับช้าง
เป็นยังไงควานท้อง
ดีดีครับดีเลยครับ
ดีดี
อาการดีขึ้นแล้วโยกตัวได้สบายครับ
กาไปคนดีเลย
เมื่อวานพิงแต่เสานี้ครับ เอาหลังพิง
ไม่มีแรง
พิงเสาครับผม เดี๋ยวเอาหญ้าให้เขากินก่อน
นี่แหละค่ะ นิสัยเขาก็ โยก โยกไปโยกมาใบหูก็ อารมณ์ดีแล้วนะคะ ใบหูสะบัดไปสะบัดมาค่ะ เดินตามควานนะคะ ควานไปเอาหญ้าให้กินนะคะ หมอบอกว่าให้กินหญ้าแล้วก็ ต้นไม้ได้ค่ะ ห้าม กล้วยเออห้ามอ่า อ้อย แตงโมผลไม้ทุกชนิดเลยค่ะ ที่มีน้ำ
กับ
ดีแล้ว ใบหูพัดอย่างนี้แหละครับ
ที่เขาคุณ อาเจียไม่อาเดีย
วันนี้ก็เริ่มอาการดีขึ้นมากเลยค่ะ ดีกว่าสองวันที่แล้วค่ะ ดูดีกว่าสองวัน
กินหญ้าปกติครับผม
ที่ผ่านมาค่ะ สงสัยเห็นหมูก็ เห็นหมูขี้เลยนะคะ
เห็นโม
ตกใจ
เห็นโมขี้เตกเลย เมื่อวานเห็นโมขี้เตก
อืม
กลัวโมกลัวเข็ม
ดูเสียงกินนะคะ ดังมากเลยค่ะ
เออ ล่ำครับล่ำอ้วนเกิน อ้วนเกินขนาดครับ น้ำมันก็ออก ออกหน่อยๆครับ <laughs> ช่วงนี้ ปกติใบหู อุ่น ถ้าเย็นเนี่ย ว่าช้างไม่สบายอันนี้อุ่นๆ
ค่ะ จานป้อม
ไม่คุณเกเขาบอกมานะ
อืม ค่ะ
อันนี้ไม่เงานะครับไม่เงากินหญ้าแบบพัดใบหูอย่างนี้ไม่เหมือนเชือกอื่นนะเชือกอื่นเขาจะพร้อมกัน อันนี้สลับซ้ายขวาครับ ท่ายืนครับสุดยอด ท่ายืน
เท่มากเลยเนาะท่ายืน หางก็สะบัดเนาะเอ้ย อารมณ์ดีขนาดเลยวันนี้ ก็ยังชั่วแล้วก็ ทั้งใบหูสะบัดทั้งหางสะบัด
ยังยังยังออกน้ำเยอะครับ
ใช่ ขี้แต่ตอนเช้าค่อยดูตอนเที่ยงนะคะ จะขี้อีกไหม ตอนเที่ยงก็จะให้กินยาอีกนะคะ กินสามเวลาเลยค่ะ เช้าเที่ยงเย็นค่ะ
มีเช้าเที่ยงเย็นแล้วก็เช้าเย็น เช้าเย็นสองสองห่อห่อดำกับห่อ ห่อ
เม็ดดำกับเม็ดขาว
ห่อสีเขียว และยาลดกรดนั่นก็ เช้าเที่ยงเย็น จะมีเช้าเย็น อันหนึ่ง ดีแล้วนี่ ออกใหม่หมดน้ำ
กินน้ำเยอะเลยนะ นั่นแหละให้เขากินเยอะๆ ขี้ไก่มันจะได้ออกหมอเขาบอกงั้น
โอ้ยหาง หักหมดแล้วหาง
ควานไปดึงหางเล่นนะคะ
ลูกลูกร่วงเลย
ไปโยก
ร่วง
อาการดีขึ้นก็โล่งใจแล้วค่ะ
ทำไม แล้วมันก็นอนไม่ดูหน่อยดิ แล้วมันก็เดินได้อยู่ แล้วหนูก็เดินได้อยู่นะ
วันนี้ค่อยโล่งอกนะคะ
ก็
หมดแล้ว
ท้องนี่ป่องมากเลยนะคะ
ดู กินแบบไม่สนใจครับ
หิวไม่ได้กินสองวันเนาะ หิวไม่ได้กินสองวัน
พับขาพับขาอีกแล้ว
อืม
นี่สะบัดใบหูไม่เหมือนเขา
อืม เขาจะถ่ายขี้แล้วเขาก็จะตัวสูงขึ้นแล้วมั้งเนาะ ควาน
ครับ น้ำตาไหล ยังไม่ได้ล้างตาให้เลยครับเนี่ย
กินแต่น้ำ อืม
ลืมเมื่อวานก็ลืม บกงอน้ำตาไหลด้วยเนาะ
อืมเหรอ แต่ยานนี่ก็เยอะแล้วเนาะ อารมณ์ดีค่ะ
ไม้หมดแล้วบอกไม้เต้
ยัง
เดี๋ยวเอา ต้นเต้ให้กินด้วยนะครับ อันนี้อะไรนี่
อันนี้
ควานตัวเล็กวะเนี่ย
ควานเล็ก โอ้เขาแบกต้นเต้มาให้ควานให้ห่อเงินกินนะคะ รอพ่อก่อนนะคะรอพ่อก่อนค่ะ อย่าพึ่งค่ะควาน ควาน ค่ะขอจบเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพลายห่อเงินค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ